เวลาพูดถึง HR หรือฝ่ายทรัพยากรบุคคล หลายคนอาจนึกถึงแค่การรับสมัคร หรือคิดว่า HR คือฝ่ายจัดเอกสารกับดูเรื่องเงินเดือน แต่จริงๆ แล้ว HR คือกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนทั้งองค์กร บทบาทของ HR ครอบคลุมหลากหลายหน้าที่เช่น สรรหาและคัดเลือกบุคลากรที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมและเป้าหมายของบริษัท การสรรหาในปัจจุบันไม่ได้มองแค่ความสามารถหรือประสบการณ์เท่านั้น แต่เราต้องมองลึกถึงความเหมาะสมกับวัฒนธรรมองค์กร และแนวทางการเติบโตของบริษัท เพราะคนเก่งอาจไม่ใช่คนที่ใช่เสมอไป HR ต้องเข้าใจว่าองค์กรต้องการคนแบบไหนทั้งในแง่ของทักษะ และทัศนคติเพื่อคัดเลือกคนที่สามารถเติมเต็มทีม และเดินไปในทิศทางเดียวกันไม่ใช่แค่การหาคนมาทำงาน แต่เป็นการสร้างทีมที่จะเติบโตไปด้วยกัน พัฒนาศักยภาพพนักงานผ่านการอบรมและวางแผนพัฒนา ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว การเรียนรู้คืออาวุธสำคัญ HR มีหน้าที่วางแผนพัฒนาศักยภาพของพนักงานอย่างต่อเนื่องทั้งผ่านการอบรมการโค้ชหรือการหมุนเวียนงาน เพื่อให้พนักงานมีทักษะที่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ปล่อยให้คนเก่งหยุดอยู่กับที่ และจะไม่ปล่อยให้คนที่อยากพัฒนาเดินคนเดียว การลงทุนกับการพัฒนาคนคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด บริหารประสิทธิภาพ Performance Management ให้พนักงานเติบโตตามเป้าหมาย Performance Management ไม่ใช่แค่การประเมินผลงานปลายปี แต่มันคือการสร้างวงจรแห่งการเติบโต HR มีหน้าที่วางระบบที่ทำให้ทุกคนรู้เป้าหมายของตัวเอง เข้าใจบทบาทของตัวเอง และรู้ว่าความสำเร็จของเขามีผลต่อองค์กรอย่างไร เราจะต้องติดตามผลอย่างต่อเนื่องให้feedback ที่ตรงไปตรงมา และสร้างแผนพัฒนาให้แต่ละคนเติบโตได้อย่างแท้จริง ดูแลแรงงานสัมพันธ์และกฎหมายแรงงาน องค์กรจะเดินได้อย่างมั่นคง ต้องมีแรงงานสัมพันธ์ที่ดี และมั่นใจว่าการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย HR คือสะพานเชื่อมระหว่างพนักงานกับผู้บริหาร เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และลดความขัดแย้งในองค์กร เรายังต้องติดตามข่าวสารและการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายแรงงาน เพื่อให้บริษัทดำเนินการได้อย่างถูกต้องเป็นธรรมและโปร่งใส ความสงบในองค์กรเริ่มจากความเข้าใจ และ HR คือผู้ดูแลความเข้าใจนั้น สนับสนุนการวางแผนกลยุทธ์ด้านคนให้สอดคล้องกับทิศทางขององค์กร ธุรกิจที่เติบโตได้ดีมักจะมีกลยุทธ์ด้านคนที่แข็งแรงไปด้วย HR ต้องไม่ใช่แค่ฝ่ายสนับสนุนอีกต่อไป แต่ต้องเป็น strategic partner ที่เข้าใจทิศทางขององค์กร และสามารถวางแผนกำลังคนให้สอดคล้องกับเป้าหมายระยะสั้น และระยะยาวตั้งแต่การวางโครงสร้างองค์กรที่เหมาะสมไปจนถึงการวางแผนพัฒนาคนให้พร้อมรองรับการขยายธุรกิจ การวางกลยุทธ์ธุรกิจต้องมาคู่กับการวางแผนด้านคน ความสำคัญของ HR กับบริษัท องค์กรที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าหรือเงินทุนมหาศาลเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากคนที่มีคุณภาพ HR คือผู้สร้างและดูแลคนเหล่านั้นให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทที่มี HR ที่แข็งแรงจะสามารถรักษาคนเก่งได้ ในยุคที่การแย่งชิงคนเก่งคือหนึ่งในกลยุทธ์การแข่งขันที่สำคัญที่สุด องค์กรที่มี HR ที่แข็งแรงจะสามารถดึงดูด ดูแล และรักษาคนเก่งไว้ได้อย่างยั่งยืน เพราะ HR ไม่ได้ทำหน้าที่แค่สรรหาเท่านั้น แต่ยังดูแล Employee Experience ตลอดเส้นทางการทำงานตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานจนถึงวันที่เติบโตในสายอาชีพ เมื่อพนักงานรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่ามีเป้าหมาย และมีคนดูแลเขาก็จะเลือกอยู่กับองค์กรมากกว่าจะมองหาที่อื่น วางแผนความก้าวหน้าให้พนักงานรู้สึกว่ามีอนาคต หนึ่งในเหตุผลหลักที่คนลาออกไม่ใช่เพราะเงิน แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่เห็นภาพอนาคตในองค์กร องค์กรที่มี HR เข้มแข็งจะสามารถวางแผนการเติบโต และแผนพัฒนาให้พนักงานเห็นว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ เราจะไปถึงไหนได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในสายงานการได้เรียนรู้เพิ่ม หรือการได้รับบทบาทที่ท้าทายทั้งหมดนี้สร้างความหวังและเป้าหมายให้คนอยากเติบโตไปพร้อมกับองค์กร ลดปัญหาการลาออกลดข้อพิพาทเพิ่มความผูกพัน องค์กรที่มีระบบ HR ที่ดีจะสามารถจัดการปัญหาเชิงรุก ไม่ใช่แค่รอแก้ปัญหาเมื่อมันเกิดขึ้น ทั้งการให้feedback อย่างสม่ำเสมอ การฟังเสียงพนักงาน การสร้างความยุติธรรม และการดูแลแรงงานสัมพันธ์อย่างเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ช่วยลดความขัดแย้งลดการลาออกโดยไม่จำเป็น และที่สำคัญที่สุด สร้างความผูกพันระหว่างคนกับองค์กร วางระบบเพื่อรองรับการเติบโตอย่างมั่นคง เมื่อองค์กรเติบโตจำนวนคนเพิ่มขึ้นความซับซ้อนก็จะมากขึ้นตาม HR ที่แข็งแรงจะวางระบบไว้รองรับตั้งแต่เนิ่นๆ เช่นระบบประเมินผลงานที่โปร่งใส ระบบพัฒนาทักษะที่ต่อเนื่อง และระบบบริหารจัดการบุคลากรที่ทันสมัย สิ่งเหล่านี้ช่วยให้องค์กรขยายตัวได้อย่างมีระเบียบ ไม่เกิดความโกลาหลพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และการแข่งขันในอนาคตได้อย่างมั่นคง เพราะคนคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด และ HR คือผู้จัดการทรัพยากรนั้น Human Resource กับการเติบโตของบริษัท ในยุคธุรกิจแข่งขันสูงองค์กรไม่สามารถรอให้คนเก่งเกิดขึ้นเองได้อีกต่อไป แต่ต้องมีแผนการสร้างคนสนับสนุนคน และรักษาคนเก่งให้อยู่กับเรา HR ช่วยให้องค์กรเติบโตได้อย่างยั่งยืนด้วย 3 ปัจจัยหลัก วางแผนกำลังคนให้มีคนที่เหมาะสมในเวลาที่ใช่ ทุกแผนธุรกิจจะเป็นจริงไม่ได้เลยหากองค์กรไม่มีคนที่ใช่อยู่ในจุดที่เหมาะสม HR ทำหน้าที่วางแผนกำลังคนล่วงหน้าโดยอิงกับทิศทางธุรกิจ เช่นหากบริษัทกำลังจะเปิดสาขาใหม่เพิ่มลายผลิตหรือขยายทีมขาย HR จะวิเคราะห์ว่าต้องมีคนเพิ่มกี่ตำแหน่งทักษะอะไร หามาจากไหน พร้อมเมื่อไหร่ นี่คือการวางรากฐานให้การเติบโตของธุรกิจเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพไม่สะดุดไม่ชะงัก HR ที่เก่งด้าน Workforce Planning จึงเปรียบเสมือนแผนที่เดินทางที่นำพาบริษัทไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ พัฒนาศักยภาพคนเพื่อให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง การเติบโตของบริษัทในโลกยุคใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ขนาดขององค์กร แต่วัดกันที่ความเร็วในการปรับตัว และความสามารถของคนในองค์กร HR คือผู้อยู่เบื้องหลังการยกระดับศักยภาพของคนผ่านการอบรม coaching การหมุนเวียนงาน หรือการวางแผนพัฒนารายบุคคล เมื่อคนมีทักษะที่ทันสมัยเข้าใจบริบทการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเผชิญความท้าทายองค์กรก็สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วแข่งขันได้ และเติบโตได้อย่างยั่งยืน เสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร เพื่อให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุขและทุ่มเท วัฒนธรรมองค์กรไม่ใช่สิ่งที่เขียนไว้บนฝาผนัง แต่คือพฤติกรรมที่พนักงานแสดงออกทุกวัน HR มีบทบาทสำคัญในการออกแบบสื่อสาร และส่งเสริมวัฒนธรรมที่ดีเมื่อองค์กรมีวัฒนธรรมที่แข็งแรง และพนักงานมีความผูกพันทุกคนจะทำงานด้วยพลังบวกพร้อมทุ่มเทเพื่อเป้าหมายร่วมกัน และนั่นคือพลังขับเคลื่อนที่แท้จริงของการเติบโตในระยะยาว ลองจินตนาการว่า องค์กรของคุณมีคนที่ใช่ อยู่ทุกตำแหน่งมีทีมที่แข็งแกร่ง มีกระบวนการพัฒนาคนตลอดเวลา นั่นแหละครับคือผลลัพธ์ของการมี HR ที่มีประสิทธิภาพ
Mind Consultant. Your business is on my mind. Contact us 06-34 54-65 97. www.mindconsultant.info.